สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว G-Shock by G-Zap ทุกคนครับ ผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับอ่ากับการ Unboxing แล้วก็รีวิวนะครับที่เพื่อนๆคุ้นเคยเลยนะครับ วันนี้เพื่อนๆเห็นกล่องที่อยู่ข้างหน้าแล้วใช่ไหมครับ แน่นอนว่าไม่ต้องเดาแล้วฮะอ่าวันนี้ผมจะมา Unboxing นะครับ G-Shock New MTG หนึ่ง รุ่น เอ๊ะ ถามว่าก่อนหน้านี้ผมเคย Unboxing แล้วก็รีวิวในส่วนของ New MTG ไปแล้ว แล้วทำไมวันนี้มี New MTG อีก วันนี้ครับผมจะเอา New MTG ตัวล่าสุดที่ต้องบอกว่าเป็นตัวโมเดลใหม่นะครับที่เพิ่งทำออกมานะครับซึ่งโมเดลนี้ผมต้องบอกว่าเป็นโมเดลที่ทำออกมาใหม่ที่เปลี่ยนรูปแบบอ่าเปลี่ยนรูปแบบยังไง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ไปกันเลยมามาชมกันครับ ว่าในส่วนของการเปลี่ยนรูปแบบใหม่ของ New MTG ที่ผมพูดถึงคืออะไรนะครับ เปิดกล่องมาด้านในนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะเจอนะครับ ก็จะเป็นกล่องด้านในนะฮะที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีกล่องหนังสวยงามแบบนี้เลย texture กล่องหนังแบบนี้เนี่ยจะอยู่ใน Master of G ทั้งหมดเลยนะครับ ผมว่าสวยน่าเก็บน่าสะสมนะ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวคู่มือใบรับประกันต่างๆนะครับ ตัวนี้นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับ สดๆเลยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกคู่มืออะไรต่างๆ ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ รวมถึงใบรับประกันแบบ International Warranty นะครับอ่าผมขออนุญาตวางก่อนนะครับ เปิดมาด้านในกันเลยฮะ เราจะได้เห็นพระเอกของเราครับ ด้านในนะฮะตัวกล่องด้านในก็จะมีปุคำว่า G-Shock MTG นะครับ อันนี้มีการชื้นมาให้ด้วยนะครับอ่ะแกะมาด้านในมาดูพระเอกของเราเลยดีกว่าครับ จะได้ไม่เสียเวลาครับผมว้าวนะครับ ให้เพื่อนๆดูก่อนครับ พระเอกของเราฮะ อืม เห็นไหมครับ นี่คือ New MTG ที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้ครับ ภายใต้รหัสชื่อรุ่นว่า MTG บี หนึ่งพัน บี ดี หนึ่ง เอ นะครับ เป็น New MTG ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เป็นหนึ่งในซีรีส์ New MTG นะครับ แต่ต้องบอกว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในส่วนของ Unboxing นะครับ ในวันนี้นะครับอ่ะผมมาพูดถึงกันดีกว่านะครับอ่าสีดำนี่จะไม่ค่อยจับโฟกัสนะ มี <laughs> เคยมีแฟนเพจของเรานะครับเคยแนะนำไว้นะครับ มามาดูกันครับ ตัวนี้ผมต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยเพราะอะไรครับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าสังเกตเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวสายเห็นไหมครับ ตัวสายได้มีการเปลี่ยนแปลงจากตัวเรซินเป็นโลหะแล้ว นั่นแสดงว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ทำสายออกมาเป็นโลหะครับผม ว้าว ฉะนั้นใครที่ตั้งตารอนะในส่วนของ MTG ที่เป็นสายโลหะมาแล้วครับนะซึ่งในซีรีส์นี้นะครับมีด้วยกันออกมาด้วยกันสองสีนะครับมีด้วยกันออกมาสองสีก็คือตัวสีเงินนะครับตัดแดงแล้วก็สีดำตัดน้ำเงินนะครับนี่คือซีรีส์ใหม่ล่าสุดที่ออกมานะครับวันนี้ที่ผมเอามารีวิวเป็นหนึ่งตัวนะครับที่หล่อเหลาเอาการคือดำน้ำเงินนั่นเอง ตัวสายของเขานะครับผมให้เพื่อนๆดูขออนุญาตวางหมอนนะครับอ่าแล้วก็ปิดกล่องนิดนึงนะครับ ตัวนี้ เอ็ม ที จี ตัวนี้เนี่ยผมบอกว่าตัวสายของเขาเนี่ยได้มีการออกแบบใหม่นะครับว่าเป็นสายโลหะรมดำทั้งหมดเลยเห็นไหมฮะวาววับเลย แต่ความพิเศษของมันนะครับ ตัวสายเนี่ยที่ผมต้องพูดให้ฟังก่อนเลยเพราะว่าความพิเศษของมันมันไม่ใช่โลหะอย่างเดียวครับเพื่อนๆสังเกตด้านในเห็นไหมฮะ ด้านในเพื่อนๆจะเห็นว่านะครับตัวสายของเขานะครับ จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ วัสดุของเขานะครับเป็นเรซินชนิดพิเศษ ว้าว เพราะฉะนั้นมันจะให้ texture ของความเป็นโลหะด้านนอก ผสมกับสีนะครับ ตัดกันแบบนี้ด้านในที่เป็นเรซิน ถามว่าทำไมไม่ทำโลหะแบบเต็มมาเลยทำไมถึงต้องทำเรซินมาแบบนี้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เขามีความละเอียดมากครับทาง Casio G-Shock วัสดุเรซินชนิดพิเศษตัวนี้เนี่ย นอกจากมันจะมีความแข็งแรงแล้วนะครับ มันยังส่งผ่านความร้อนและความเย็นได้ยาก นั่นหมายถึงอะไรครับ เขาออกแบบมาสำหรับคนที่นะครับ เวลาใส่นาฬิกาสายโลหะทั้งหลายแหล่นะครับ เวลาอยู่ในหน้าหนาวหน้าร้อนก็ตามแต่มันจะส่งผ่านความร้อนและความเย็น ถ้าเกิดเป็นโลหะได้มากกว่าปกติ เพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลกระทบกับผู้ใช้งานตัวนาฬิกานั่นเอง ว้าว เห็นไหมฮะ มันมี story แบบนี้นี่เอง ถามว่าทำไม G-Shock ถึงต้องทำตัววัสดุเรซินด้านใน ไม่ใช่แค่ความสวยงามครับ แต่เป็นการเพิ่มนะครับ ในเรื่องของลักษณะของการส่งผ่านความร้อนความเย็นเข้าสู่ผิวของผู้ใช้นั่นเอง ว้าว นะครับ คราวนี้เรามาดูรายละเอียดอื่นๆกันครับ หลังจากที่ผมพูดถึงความพิเศษตรงสายไปแล้วนะฮะ หน้าเรือนของเขานะครับ ออกแบบดีไซน์มาให้เป็นสีน้ำเงินตัดดำครับ อ่า ตัวกระจกตัวนี้นะครับ รุ่นนี้เป็น sapphire เพราะฉะนั้นป้องกันรอยขีดข่วนนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงเป็นพิเศษครับผม นี่คือ sapphire ที่สำคัญที่สุดเคลือบสารกันแสงสะท้อนมาด้วยนะครับสำหรับคนที่ใช้งานตัวนี้นะครับ หน้าเรือนจะมีลักษณะเป็นสีน้ำเงินตัดดำเห็นไหมฮะ อ่า แล้วก็ตัวเข็มสีขาวนะครับ ของเขาปุ่มด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นสีสีออกน้ำเงินเช่นเดียวกันไหมฮะ เพราะฉะนั้นเขาออกแบบดีไซน์ออกมาให้เป็น black and blue เลยเห็นไหมฮะ ตัวสายมันจะมี texture ความเป็นสีน้ำเงินตัดดำอยู่เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมมองว่าค่อนข้างหล่อเลยนะ สีดำน้ำเงินวงด้านในเป็นสีน้ำเงินนะครับ และที่สำคัญนะครับในส่วนของนะครับคนที่ชื่นชอบในส่วนของสายโลหะนะ ผมว่านะใครที่ชอบแนวแนวอ่าเขาเรียกว่าเข้มๆหน่อยนะ ตัวนี้ต้องถูกใจแน่ๆนะครับอ่าคราวนี้มาดูรายละเอียดอื่นๆนะครับ ตรงฝาด้านหลังของเขานะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ในส่วนของ Triple Resist นะครับ Triple Resist คืออะไร เป็น Signature ของ เอ็ม ที จี นั่นเอง นะครับ Triple G Resist หรือหรือว่า Triple Resist นะครับ ก็คือเป็นลักษณะของเทคโนโลยีของ เอ็ม ที จี โดยตรงที่ เพิ่มความแข็งแรงทนทานให้กับนาฬิกาเป็นพิเศษนะครับด้วยคำว่า Triple Resistance หนึ่ง กันกระแทก สอง กันสั่นนะครับ สาม กันแรงเหวี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับมันออกแบบมานะครับให้ป้องกันแรงทั้ง สาม ที่ผมบอกมาเมื่อกี้นี้เขาถึงเรียกว่า Triple Resistance นะครับว้าวนะครับมาพูดถึงฟังก์ชันนิดนึงนะครับนอกจากเราจะเห็นดีไซน์ที่สวยงามแบบนี้แล้วนะครับฟังก์ชันของเขาตัวนี้นะครับหนึ่งเลยนะฮะตัวนี้ระบบของเขารองรับ Torch Solar นะครับพูดง่ายๆก็คือชาร์จพลังงานด้วยแสงอาทิตย์นะครับข้อที่สองนะครับเป็นสมาร์ทโฟน Connected นะครับหรือว่า Connected Engine นะครับของ G-Shock นั่นเองสามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้ตั้งเวลาอัตโนมัติผ่านเซิร์ฟเวอร์หรือว่า จี พี เอส ในมือถือของเรานะครับเวลาเราเชื่อมต่อไว้เนี่ยมันจะตั้งเวลาอัตโนมัติสี่ครั้งต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาไม่ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนอะไรก็ตามก็ตามแต่นะครับเวลาเราจะตั้งอัตโนมัติผ่านมือถือหรือแอปพลิเคชันได้เลยนะครับรองรับระบบ Multiband หกนะครับหรือว่าระบบการตั้งเวลาผ่านเสาสัญญาณวิทยุซึ่งมีด้วยกันทั้งหมดห้าประเทศนะครับก็คือญี่ปุ่นมีอยู่สองเสานะครับอเมริกาจีนและก็เยอรมันนะครับนั่นคือเสาสัญญาณที่ปรับตั้งเวลาอัตโนมัติในบ้านเรายังไม่รองรับนะครับแต่ตัวนี้รองรับแล้วนะครับในส่วนของ Multiband หก เพราะฉะนั้นเวลาเดินทางไปต่างประเทศค่อนข้างสะดวกหน้าเรือนของเขารองรับการดูเวลาสองประเทศนะครับในหน้าเรือนเดียวกันเลยพูดง่ายๆคือดูเวลา World Time ได้ที่เป็นวงกลมตรงนี้เห็นไหมฮะมันจะบอกในส่วนของตัว World Time ก็คือดูเวลาโลกได้สามารถสวิตช์เวลาโลกแล้วก็ World Time ได้ง่ายๆโดยการกดปุ่มไฟค้างไว้แบบนี้ครับผมเคยบอกเพื่อนๆอ่าในส่วนของการใช้ฟังก์ชันเห็นไหมฮะ เข็ม Home Time มันก็จะหมุนสลับกับตัว World Time ตัวนี้เพราะฉะนั้นเราสามารถตั้งเวลาไว้ได้สองประเทศแล้วสามารถดูพร้อมกันได้เลยและสวิตช์กันง่ายๆแบบนี้จะทำผ่านแอปพลิเคชันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงด้านนี้ก็จะบอกในส่วนของฟังก์ชันต่างๆของนาฬิกาไม่ว่าจะเป็น Stopwatch Timer นะครับจับเวลาเดินหน้าถอยหลังตั้งปลุกอะไรต่างๆสามารถทำได้หมดเลยนะครับแล้วก็มีลูกเล่นกับแอปพลิเคชันต่างๆมากมายเพื่อนๆสามารถย้อนไปดูคลิปในส่วนของการใช้งานในส่วนของ เอ็ม ที จี ได้ใช้งานเหมือนกันกับรุ่นที่เป็นเรซินนะครับตัวนี้นะครับด้านข้างนะครับปุ่มกดก็มีในส่วนของตัวเม็ดมะยมแล้วก็ปุ่มกดต่างๆที่ให้เราใช้งานตั้งค่าฟังก์ชันต่างๆปุ่มไฟอยู่บริเวณนี้ไฟของเขาเป็นแบบส่องสว่างพิเศษนะครับ อ่าเป็น แอล อี ดี แบบที่ส่องสว่างมากๆผมว่ามันตัดกับสีน้ำเงินและดำนะค่อนข้างสวยเลยนะครับเวลาส่องออกมาผมทาบข้อให้เพื่อนๆดูนะฮะ อ่าใครที่ชื่นชอบสายเลสนะครับผมมองว่าตัวนี้นะ ไม่ควรพลาดเลยไม่ควรพลาดเลยเพราะว่า อืมไหมฮะ เวลาอยู่บนข้อนี่หล่อเลยนะ นะครับใครที่ชอบแนวแบบว่าเอ้ยไม่ชอบเรซินมันอาจจะดู ดูสปอร์ตไปนิดนึง ดูเด็กดูวัยรุ่นไปหน่อยนะครับ ก็มาใส่นาฬิกาสายเลทที่เพื่อนๆชื่นชอบเนี่ย ตัวนี้ก็น่าจะถูกใจเลยทีเดียวนะครับ เวลาอยู่บนข้อมือก็หล่อเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งผมต้องบอกอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าตัว New เอ็ม ที จี เนี่ยมันเพิ่งออกมาซีรีส์แรกก็คือซีรีส์แรกซีรีส์ที่แล้วที่มีสีเงินสีแดง แล้วก็สีดำล้วนนะครับ ก็ออกมาซีรีส์ล่าสุดที่เป็นสายเลทก็นี่แหละนะครับ สีน้ำเงินดำแล้วก็สีเงินกับก็พอหอมปากหอมคอนะครับกับ New เอ็ม ที จี ล่าสุดนะครับ Black and Blue ตัวนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบแนวสายเลทห้ามพลาดเด็ดขาดถูกใจแน่นอนนะครับ สวยเป็นโลหะผสมเรซินชนิดพิเศษนะครับ ออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริงๆ รวมถึงเพิ่มความหรูหราให้กับผู้ใช้ด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันที่คลิปด้านล่างนี้ด้วยชอบไม่ชอบรุ่นนี้ยังไงมาแชร์กัน ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามชมครับ